กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงวันนี้พาไปชม สิบสอง เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในช่วงชีวิตคุณเท่านั้น ในโลกนี้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายทุกวัน และมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าประหลาดใจอยู่เรื่อยๆ วันนี้ไทยบันเทิงได้รวบรวมเหตุการณ์แปลกๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และยังทำให้ผู้คนประหลาดใจมาจนถึงทุกวันนี้มาให้ได้ชมกันซึ่งว่ากันว่าในช่วงชีวิตของคุณอาจได้เห็นเรื่องแปลกเหล่านี้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็เป็นได้ มาดูเรื่องแรกครับ ทิโมธีบราวน์ ชายผู้หายขาดจากโรคเอดส์ ทิโมธีเรบราวน์ ชาวอเมริกันที่รู้จักกันในนามผู้ป่วยแห่งเบอร์ลิน เป็นชายคนแรกของโลกที่หายขาดจากโรคเอดส์ครับ โดยในปี สองพันเจ็ด เขาเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเบอร์ลิน ประเทศเยอรมันซึ่งได้รับการปลูกถ่ายเซลล์เม็ดเลือดจากผู้บริจาค ซึ่งมีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม ส่งผลให้เขาได้รับภูมิต้านทานไวรัสเอดส์ด้วย บราวน์ได้ตัดสินใจยุติการรักษาโรคเอดส์หลังจากการปลูกถ่ายเซลล์เม็ดเลือด แต่เมื่อตรวจหาเชื้อไวรัสเอดส์ในเนื้อเยื่อ และเซลล์เม็ดเลือดของเขา สาม ปีให้หลัง ก็ไม่พบเชื้อไวรัสเอดส์อีกเลย ถัดมาเหตุการณ์ที่สอง น้ำตกไนแอการาไม่มีน้ำตก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาและแคนาดาได้ทำข้อตกลงร่วมกันเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตกไนแอการาถล่มจากการกัดเซาะของน้ำ โดยการสร้างทางน้ำเทียมและเสริมคันกั้นน้ำเอาไว้ด้วย ช่วงเวลาดังกล่าวทำให้น้ำตกไม่มีน้ำตกไหลเลย ความแปลกนี้ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลไปชมให้เห็นกับตา ถัดมาเหตุการณ์ที่สาม โรคหัวเราะไม่หยุดระบาดที่แทนกานยิกาประเทศแทนซาเนีย อันที่จริงการที่คนจำนวนมากมารวมตัวกันหัวเราะนั้นอาจจะเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว แต่นี่เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ได้รับการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ โดยเสียงหัวเราะแห่งความสุขเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เริ่มจากนักเรียนหญิงสามคนในโรงเรียนคริสเตียนที่หัวเราะกันอย่างหยุดไม่ได้ และลามไปยังนักเรียนอื่นๆรอบข้างจนโรงเรียนต้องประกาศหยุดเรียน แต่การหัวเราะก็ยังคงลุกลามไปยังนักเรียนโรงเรียนอื่นในละแวกใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง ปรากฏการณ์หัวเราะไม่หยุดนี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนานถึง สิบแปด เดือน จนมีโรงเรียนที่ต้องประกาศหยุดเรียนถึง สิบแปด แห่ง และจำนวนผู้ที่หัวเราะไม่หยุดนั้นมีมากมายนับพัน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดการหัวเราะไม่หยุดนั้นมาจากกฎระเบียบของโรงเรียนที่เคร่งครัดและอาจารย์ในโรงเรียนเข้มงวดกับนักเรียนมากเกินไป การระเบิดเสียงหัวเราะนั้นเป็นกลไกการป้องกันตัวรูปแบบหนึ่งของเด็กๆ ถัดมาเรื่องที่สี่ นีโยส ทะเลสาบมรณะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยหกสิบแปด ทะเลสาบนีโยสได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมาก เนื่องจากมีการระเหยของก๊าซคาร์บอนิกออกไซด์ที่เป็นพิษจากก้นทะเลสาบลอยขึ้นสู่อากาศ และกลายเป็นหมอกมรณะที่ลอยไปยังเนินเขาไกลถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย และยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากที่เสียชีวิตจากหมอกนี้ นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าก๊าซดังกล่าวเกิดจากการหมักใต้น้ำตามธรรมชาติ หรือมาจากภูเขาไฟที่ปะทุอยู่ใต้น้ำ ซึ่งก๊าซดังกล่าวได้ระเหยไปจนหมดแล้วในปัจจุบัน ถัดมาเหตุการณ์ที่ ห้า การหายตัวไปของฝูงบินแห่งนอร์ฟอล์ก ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นายพันแฟรงค์ เรจินาน เบค ผู้บังคับหน่วยกองพันทหารอากาศแห่งนอร์ฟอล์กได้รับคำสั่งให้เข้าโจมตีที่หมู่บ้านอานาฟาทาในประเทศตุรกี ปรากฏว่าเมื่อหน่วยกองพันออกบินนั้นได้พบกับก้อนเมฆหมอกอันแสนประหลาดมาปกคลุมเส้นทาง และเมื่อบินผ่านพ้นก้อนเมฆดังกล่าว มีทหารหายตัวไปพร้อมเครื่องบินรบมากถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด นาย ซึ่งทางสหราชอาณาจักรเข้าใจว่าทหารที่หายตัวไปนั้นถูกจับเป็นเชลยศึกหลังจากตุรกีพ่ายสงครามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด จึงได้ออกคำสั่งให้ทางตุรกีปล่อยตัวและส่งทหารทั้งหมดกลับคืนภูมิลำเนา แต่ทว่าไม่มีใครเคยพบเห็นทหารกองพันนี้อีกเลยในสนามรบ พยานที่พบเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวให้การว่าเมฆกลุ่มนั้นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวจากแรงลมหรือเปลี่ยนรูปร่างแต่อย่างใด และยังมีทหารหลายนายพบเห็นเมฆหมอกประหลาดลักษณะนี้อีกจำนวนมากหลังจากฝูงบินแห่งนอร์ฟอล์กได้บินหายลับไป เรื่องราวที่ หก รอยเท้าปีศาจแห่งเดวอน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเดวอนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ซึ่งปรากฏรอยเท้ารูปทรงประหลาดคล้ายกีบเท้าบนหิมะที่ปกคลุมไปทั่วเมือง และยังพบบนหลังคาและปล่องไฟตามบ้านเรือนอีกด้วย แต่กลับไม่มีใครได้ยินเสียงใดๆ หรือแม้แต่เสียงเดินบนหลังคาเลยก็ตาม น่าเสียดายที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทันได้เข้ามาตรวจสอบรอยเท้าดังกล่าว หิมะที่ปกคลุมก็ละลายไปจนหมด ไม่เหลือร่องรอยใดๆเลย แต่ก็เป็นที่เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องเป็นรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตที่สามารถกระโดดได้สูงมาก ซึ่งน่าจะเป็นพวกหนูที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งสามารถกระโดดได้สูงพอสมควร นอกเหนือจากนั้นคือจินตนาการของผู้คนทำให้เกิดการร่ำลือเป็นเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับรอยเท้าปีศาจที่บุกมาเยี่ยมเยียนและมีภาพรอยเท้าปีศาจตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ลอนดอนนิวส์ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ถัดมาเรื่องที่ เจ็ด เด็กสาวชาวออสเตรเลียที่กรุ๊ปเลือดเปลี่ยน เดมี่ลี เบรนเนน เด็กสาวชาวออสเตรเลียอายุ เก้า ขวบ ได้ถูกบันทึกอย่างเป็นทางการว่ากรุ๊ปเลือดของเธอนั้นเปลี่ยนไปหลังจากผ่าตัดเปลี่ยนตับของผู้บริจาคเพศชายให้กับเธอ โดยแพทย์ได้ตรวจพบภายหลังว่าเลือดของเธอมีกรุ๊ปเลือดเปลี่ยนจาก อาร์ เอช ลบเป็น อาร์ เอช บวก ซึ่งน่าจะเป็นผลมาจากสเต็มเซลล์ของตับที่เปลี่ยนให้กับเธอ และเธอเองก็มีภาวะภูมิคุ้มกันอ่อนแอจากการติดเชื้อไวรัสในกระแสเลือดอีกด้วย ถัดมาเหตุการณ์ที่ แปด คดีปริศนากับหน้ากากตะกั่ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มาโนเอล เพเรรา ดาครูส วัย สามสิบสอง ปี และมิกูเอล โฮเซ วีอานา วัย สามสิบสี่ ปี ถูกพบเสียชีวิตปริศนาใกล้ๆกับเนินเขาวินเทม โดยทั้งคู่สวมเสื้อผ้าปกติ แต่สวมหน้ากากตะกั่วไว้ ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือการใช้ยาพิษใดๆ แต่มีขวดน้ำผ้าเช็ดหน้า และกระดาษที่เขียนว่า สิบหกนาฬิกาสามสิบ ไปยังที่นัดหมาย สิบแปดนาฬิกาสามสิบ ขึ้นรถหลังจากนั้น ซึ่งข้อความที่เหลือไม่สามารถแปลความหมายออกมาได้ สามารถแกะคำได้แค่ตะกั่วป้องกัน รอสัญญาณหน้ากาก ซึ่งคาดว่าทั้งประโยคจะเขียนว่าใส่หน้ากากป้องกันใบหน้าและรอสัญญาณ ญาติของทั้งสองให้การว่าพวกเขาเข้าร่วมลัทธิลับๆที่เชื่อถือในข้อมูลเกี่ยวกับเอเลี่ยน ซึ่งลัทธินี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของพวกเขา ถัดมาเรื่องที่ เก้า บันทึกของริกกี้ แมคคอมิก ริกกี้ แมคคอมิก อายุ สี่สิบเอ็ด ถูกพบเป็นศพเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในทุ่งข้าวโพดใกล้ๆบ้านของเขา โดยพบหลักฐานชิ้นสำคัญคือกระดาษที่จดบันทึกแปลกๆ คล้ายรหัสลับในกระเป๋าของเขา แม้ว่า เอฟ บี ไอ จะเปิดให้ผู้คนทั่วไปลองถอดรหัสดู ก็ยังไม่มีใครสามารถอ่านหรือถอดความในกระดาษนั้นออกมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ แม้จะคาดเดากันว่าเขาอาจจะเสียชีวิตเนื่องจากมีโรคประจำตัว แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่านั่นเป็นสาเหตุการตายของเขา เพราะกว่าจะมีผู้พบร่างของเขา ศพก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้ว และมันน่าแปลกที่เขาไปที่นั่นได้อย่างไร โดยที่ไม่มีรถยนต์ และเขาไปทำอะไรที่ทุ่งข้าวโพดนั่น ถัดมาเรื่องราวที่ สิบ ดี บี คูเปอร์ สลัดอากาศผู้ล่องหน แดนคูเปอร์ เป็นอาชญากรคนสำคัญคนหนึ่งในโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เขาได้จี้เครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสองเจ็ด และเรียกค่าไถ่เป็นเงินถึง สองแสน ดอลลาร์ในขณะนั้น โดยเขาได้ส่งกระดาษให้กับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ระบุว่าเขามีระเบิดพร้อมจุดชนวน และต้องการเงินเพียง สองแสน ดอลลาร์ และร่มชูชีพ สองคู่เท่านั้น ซึ่งทาง เอฟ บี ไอ ตั้งข้อสังเกตว่าเขาจะต้องการร่มชูชีพถึง สี่ ชุดไปทำไม หรือมีผู้สมรู้ร่วมคิดร่วมเดินทางไปด้วย เรื่องจบลงที่เขาได้สั่งให้นักบินออกจากเครื่องบิน แต่สุดท้ายก็เป็นเขาที่กระโดดออกจากเครื่องไปเอง และไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย ทาง เอฟ บี ไอ คาดการณ์ว่าเขาอาจจะเสียชีวิตเนื่องจากกระโดดออกมาในช่วงที่เครื่องบินกำลังบินฝ่าพายุอยู่ แต่เขาอาจจะหลบหนีหายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้ก็เป็นได้ ถัดมาเรื่องที่ สิบเอ็ด การรำลึกถึงเอ็ดการ์ อัลลันโพ เป็นที่ร่ำลือกันเกี่ยวกับบุรุษปริศนาที่มาเยี่ยมหลุมศพของนักเขียนเอ็ดการ์ อัลลันโพ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม ซึ่งเป็นวันเกิดของโพทุกๆปี โดยจะปรากฏตัวในตอนเช้ามืดด้วยชุดสีดำพันผ้าพันคอ ปิดบังใบหน้าและถือไม้เท้า จากนั้นเขาจะวางขนมปังกุหลาบแดงสามดอก และบรันดีมาเทลไว้ที่หน้าหลุมศพ เดากันว่าเขาอาจจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบผลงานการเขียนของโพ แต่ที่น่าทึ่งคือเขามาเยี่ยมหลุมศพแบบนี้ทุกปี ต่อเนื่องกันยาวนานจนถึงปี สองพันสิบ เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี และสาเหตุที่เขาหยุดมาเยี่ยมหลุมศพ อาจจะเป็นเพราะครบ สองร้อย ปีของวันเกิดนักเขียนคนดังก็เป็นได้ ถัดมาเรื่องสุดท้าย สิบสอง นักโทษในหน้ากากเหล็ก เรื่องเล่าขานที่โด่งดังมาจากนิยายยุคสมัยของพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ ของวอลแตร์ ผู้เป็นนักเขียนและนักปรัชญาผู้ทรงอิทธิพลของฝรั่งเศส คือนักโทษในหน้ากากเหล็กที่ถูกย้ายไปขังเดี่ยวตามคุกต่างๆ ในยุคศตวรรษที่ สิบหก ว่าเขาคือฝาแฝดของพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ ผู้เป็นกษัตริย์ในสมัยนั้น โดยหน้ากากถูกทำด้วยกำมะหยี่ แต่เมื่อเล่าลือต่อๆกันมาก็แปรเปลี่ยนเป็นหน้ากากเหล็ก อีกทฤษฎีหนึ่งก็เชื่อกันว่านักโทษที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั้น คือจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชแห่งรัสเซีย และผู้ที่กลับไปปกครองรัสเซียก็คือตัวแทนที่หน้าเหมือนพระองค์ นี่คือ สิบสอง เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในช่วงชีวิตของคุณเท่านั้น ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ